ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Stone Age Begins นะ ก็ มี patch up มานะครับ เมื่อเช้านะ ตอน 7:30 ถึง 9 โมงนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่ามีอะไรใหม่บ้าง ผมก็จะพยายามเก็บให้ครบนะ ก็จะมีตัวใหม่นะครับ พระเจ้าตัวใหม่ที่น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะ เป็นฮีโน่นะครับที่เราเรียกกันบัวขาวนะ
ยินดีต้อนรับสู่ห้องวิจัยไดโนเสาร์
รอบนี้จะเป็นน้ำดินนะครับ
ไดโนเสาร์น่ะเป็นสิ่งลึกลับ
โอเคนะครับ ก็รอบนี้ไม่ดูแล้วไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ ไม่น้ำผสมยากแต่ว่าปัญหามันจะเหมือนน้องคอยาวนะครับว่าตัวพวกนี้เศษมันได้มาจาก อารีนานะครับ เพราะฉะนั้นเศษมันก็เลยค่อนข้างจะหายากนิดนึง นะครับ แต่ตัวอื่นๆพวกตัวพวกนี้ก็ไม่ใช่ตัวปัญหาเท่าไหร่นะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ห้องวิจัยไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์น่ะเป็น
ต่อไป เรื่อง skill นี้ผมขอยังไม่พูดถึงแล้วกันนะ เพราะว่า มันอ่านเองได้นะครับ มันส่วนมากมันเน้นที่ทะลุ defense นะครับ มันจะคล้ายๆตัวเก่าแหละ แต่ว่ามันจะเน้นไปที่การทะลุ defense มากกว่า แล้วมันมีบาง skill ที่ อาจจะต้องลองก่อนถึงจะพูดได้ เพราะว่า ยังไม่ลองก็ พูดไปบางทีมันผิดมาจะแย่นะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับ ก็4ตัวนะครับ ทีราโรส ทีราทุส ทีราโกส แล้วก็ทีราโดสนะครับ เป็นไดโนเสาร์ตัวใหม่ระดับตำนานนะครับ ที่เข้ามาก็ดูเป็นไดโนเสาร์ที่สุดในช่วงนี้นะครับ ก็ skill ค่อนข้างโอเคแล้วครับ ก็เป็น skill แบบ ถ้าตีจุดเมื่อตีจุดอ่อนก็คือมันจะแรงขึ้นนะครับ นะ ตีจุดอ่อนแล้วมันจะแรงขึ้นค่อนข้างมาก แล้วก็ดูดเลือดได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ดูดีนะ แล้วก็ถ้ามีแต่ skill สุดท้ายผมมองว่าเฉยๆนะ เมื่อมันติดสถานะแล้วมันหาย มันก็จะโจมตีกลับ แต่คือบางที มันจะถึกขนาดนั้นไหมอ่ะ มันจะตายก่อนหรือเปล่า นั่นก็ยังไม่รู้นะครับ ก็ พอเหลือชุดครบก็ดูดีนะ ดูจีนๆดีนะครับ ตัวนี้ก็ มี เป็น rate ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวหาไปดูนะครับ มีเป็น rate ในการเปิดไข่ด้วยนะครับ
ผู้ช่วยของศาสตราจารย์เนอร์ซีน เอเลียค่ะ
เพิ่มอัตรานะครับ ขอกดนี้สักครู่ แล้วก็ พิงเทลนะครับ จิ้งจอกเก้าหางนะ ตอนนี้เข้าไปเป็นใบเลือกแล้วนะครับ พอดี เมื่อคืนผมกดใบเลือกไปแล้ว ผมก็เลยพอดีเมื่อคืนผมทำวัวอยู่ ก็เลยไม่ได้รอให้มากดนี่ก่อนนะ พิงเทลมันก็ เข้าไปเลือกแล้วแหละ อ่ะ ต่อไป มันก็มีการ ปรับปรุงโหมดผจญภัยนะครับ ซึ่ง ผมดูแล้วมันก็ไม่ได้ ส่งผลอะไรมากนะ แล้วแบบหลายๆคนก็หลังๆก็คงไม่ค่อยได้ผจญภัยกันเท่าไหร่แล้วด้วย ก็มันก็แค่เปลี่ยนตัวเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่นิดหน่อยนะครับ แล้วก็แก้ไขอะไรนิดหน่อย ผมไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะ อันนี้อาจจะดูคร่าวๆว่าแต่คือถ้าอธิบายกันมาอธิบายแบบ มันต้องลงลึกไปแต่ด่านเลย แล้วคือบางคนผ่านด่านไปแล้วก็คือไม่ได้คิดจะกลับมาลงอีกรอบอยู่แล้วถูกป่ะ แล้วก็แก้ไขหมวด60แล้วนะครับ หมวดเสริม60นะ ที่เขาบอกว่ามันจะแต่ก่อนมันจะกวาดล้างไม่จับ กลุ่มบูมีไม่ได้อย่างนี้ก็จับแก้ไขแล้วนะครับ โอเค ก็แพทไม่ได้ดูเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่น่าถึงไม่มีให้โหลดอะไรเพิ่มเท่าไหร่นะ แต่ก็มีเกมจับคู่เข้ามานะครับ เกมจับคู่นี้ออกมาก็สายเปย์ก็น่าจะโอเคหน่อย เพราะว่า ไอเนี่ยมันให้วันละ3ครั้งนะครับ ถ้าอยากได้เพิ่มก็ สุ่มไข่10ครั้งครับนะครับ ผมก็ยังไม่ได้เล่นเลย เอาจริงๆนะ อ่ะ แต่ถ้าคงต้องสะสม อักษรให้ได้ตัวพวกนี้ถึงจะได้รางวัลนะครับ นะ แล้วก็ดูเนี่ยรางวัล1 2 3 4 5 6ไล่กันไป แล้วก็มี เล่นไอ้นี่ครบกี่ครั้ง มันมีทั้งหมด10วันนะครับ ถ้าเล่นครบทั้งหมดก็น่าจะได้ถึงตรงนี้นะครับ ถึงตรงนี้ ก็ดูแจกแล้วก็เศษอะไรวะ อ๋อ เศษไอ้ตัวเดินเสาตัวใหม่นะ เขาคงเอามาทำไว้เผื่อใคร จะเอาไว้ ผสมธาตุนะครับ ก็มาดูกันนะ กดกัน เดี๋ยว ไม่ใช่กด มันมี อ๋อ นี่คือท้าทายระดับสูง ท้าทายระดับสูงคือ วิธีใช้ไปท้าทาย อันนี้คือเหรอ อ๋อ ถ้าจะเป็นอันนี้คือ รู้อย่างที่รู้กันคือต้องไปเปิดไข่นะครับ ส่วนนี้มันเปิดธรรมดา และเห็นทำกระพริบไว้ให้ แหม น่ากดจริง อันนี้ผมก็เพิ่งเข้ามาดู ตะกี้เข้ามาดูแล้วรอบหนึ่ง ยังไม่ได้กด เพราะว่ากะจะมากดพร้อมกันตอนอัดคลิปเลยนะครับ มากด หมุนติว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  อ๋อ จงจับคู่ภาพให้เหมือนกันที่ซ่อนอยู่ปึ๊บปึ๊บ เราจะได้รับรางวัลอัตโนมัติ โอเค โอ้โห บรรลัยแล้วครับ แล้วใครจะรู้ล่ะจ๊ะ ไม่เปิดอันเดิมซ้ำทำไมวะ อ้าวก็ขอโทษ ใช้คิตตันเพื่อเล่นต่อหรือไม่ ไม่เอาอะเปลือง นะครับ ได้50,000เนี่ยเราก็มาดูของรางวัลได้เนาะ คือตะกี้ถ้าเราเล่นไปถึงแบบครบเลยอะ ของรางวัลมันก็มี150,000แล้วก็มี สามารถเลือกหินวิญญาณได้10เศษเองนะ แล้วก็ รุนตำนาน2อันยังพอโอเคอยู่ แล้วก็ อันนี้ก็ให้แค่อันเดียวเอง นะก็บางทีมันก็ดูโอเคแหละแต่คือผมคิดว่าถ้าผมกดไปมันก็คงได้อยู่ประมาณแค่เงินน่ะ <laughs> ก็เลยแบบ ไม่เอาดีกว่าเสียต้อง101อะไรเงี้ยนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ อาจจะเล่นให้ดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับผมก็เล่นไม่ ผมก็ไม่ค่อยถนัดแนวนี้ดิ ตรงไหนวะ ช่วยเปิดให้มันได้คล้ายๆกันหน่อยได้ไหม เมื่อกี้มันตัว C ว่าละ แล้วผมเปิดซ้ำก็ทำไมวะเนี่ย โอ้ จำไม่ได้ ก็กล่องเล็กไปนะครับ เดี๋ยว3ครั้งก็จะได้อันนี้เนาะ ได้300ก็ดีนะ เอาไว้กวาดล้าง พวกนี้มันเป็นของขั้นระหว่างทางอยู่แล้วนะต้องพยายามเล่นวันแรกนะ ถ้าไม่เล่นวันแรกก็ซวยไปนะครับ มันจะเป็นเหมือนกิจกรรมไอ้หมีเขย่าต้นไม้ที่ได้เพนกวินน่ะนึกออกปะที่มันจะมีคนเล่นกันไม่ทันอ่ะ อารมณ์ประมาณนั้น ทีนี้ก็เปิดได้นี่ละอันนี้คงเป็นของรางวัลเสริมอะเนาะ ที่ดูนะครับ ก็ต้องไปเล่นนี้นะหาเศษให้เจอ มันยากนะเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆ คือแม่งต้องโคตรดวงเลยอะ อีเหลืองๆนี่ตรงไหนวะ โอ้ ไปละไปกันใหญ่ละ ไปกันใหญ่ละ จริงๆก็อยากจ่ายต่อนะ เดี๋ยวลองจ่ายต่อให้ดูไหม เดี๋ยวลองจ่ายต่อให้ดูสักครั้งนะครับ ก็จะได้เพิ่มอีก30วินะครับ โอเค นี่ไงนะจะต่อบอกแล้วดวงมันต้องมาประมาณนี้แหละ นะครับแล้วก็ เคลมนี้ได้เลยนะครับ ข้อจดหมาย301อ่ะโอเค ก็ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับจดหมายมาเต็มเลย โอเค ก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วกันนะครับแพทผมอาจจะ ไม่ได้ละเอียดยิบมากก็จริงนะครับแต่ว่าคือบางจุดมันเป็นจุดที่แบบว่า มันแค่เปลี่ยนในแปลงไดโนเสาร์นิดหน่อยนะครับมันไม่ได้มีผลมากมายขนาดนั้นซึ่งผมดูแล้วมันไม่ได้มีผลมาก จนเกินไปนะครับแล้วมันไม่มีทางปรับให้ยากขึ้นหรอกผมคิดว่ามันน่าจะทำให้ปรับให้ง่ายลงมากกว่าเพื่อให้ผู้เล่นใหม่เล่นได้ง่ายขึ้นนะผมก็เลยไม่ค่อยได้ใส่ใจจุดนั้นเท่าไหร่เพราะว่า มันแค่ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยปรับไดโนเสาร์ตัวนู้นตัวนี้เข้ามาปรับทีละนิดทีละนิดปรับทีละนิดอย่างนี้มาหลายครั้งละ แล้วคือผมก็เลยไม่ได้ใส่ใจมากส่วนเรื่อง skill พวกไดโนเสาร์ตัวใหม่อะไรเงี้ยผมคิดว่า เข้าเกม แล้วอ่านเอาดีกว่าเพราะว่า คือบางทีอ่ะด้วยความที่คุณยังไม่มีผมยังไม่มีบางอย่าง skill บางอันอ่ะเราอ่านแล้วบางทีผมในกิลผมยังมีเถียงกันอยู่เลยจริงๆนะเดี๋ยวผมให้ดูบาง skill skill ไหนวะ เนี่ยอย่าง skill เนี้ยบางคนก็เถียงกันอยู่เถียงกันว่า ตอนมันมีโล่อมตะเนี่ย คือ มันจะต่อยตอนไหนต่อยตอนโล่หายหรอหรือจะต่อยเลยทะลุโล่หรืออะไรอย่างเงี้ย บางทีมันก็เขียนว่าหลังสิ้นสุดก็จริงใช่ไหมแต่มันคือไอ้คำว่าหลังสิ้นสุดเนี่ย มันเป็น skill ที่มันเป็นระบบ skill ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ในการใช้คำว่าหลังสิ้นสุดเพราะว่า ตอนนี้นอกจากไอ้ตัวใหม่ที่มาไก่ตัวเนี้ยจะไม่มีตัวไหนเลยที่เขียนว่าใช้คำว่าหลังสิ้นสุดสถานะนะครับเพราะฉะนั้น มันก็เลยยังแบบ มันก็เลยแบบ ยังเป็นที่แบบถกเถียงกันอยู่นะครับว่า อะไรยังไงเพราะฉะนั้นผมก็เลยแบบ ตัดด้วยการแบบ ไม่ขอพูดถึงแล้วกันแต่ถ้าจะให้พูดถึงมันก็พูดได้แหละส่วนมากมันก็เน้นที่ skill ทะลุเกราะเห็นไหมครับ อันนี้ก็ดีนะต่อยแล้วติดสับสนบ้างก็ดีแล้วก็มีต่อยติด stun จะไม่ทับกันบ้างก็ดูดีมีหลากหลายดีนะครับ ก็มันก็คล้ายๆอันเดิมเนาะแต่ว่ามันก็จะเป็นแบบทะลุป้องกันแต่ก่อนมันทะลุแค่ skill เดียวไง นี่หลังๆมันก็ทะลุกันแบบกระจุยกระจายทะลุแม่งทุกอันเลยแต่มันจะไม่มีแยกร่างต่อยแล้วนะรู้สึกสร้างผลเสียหายกับศัตรูทั้งหมดอ๋อนี่ยังอยู่อ๋อยังอยู่คิดว่าหายเมื่อวานตอนแรกอ่านเหมือนจะหาไม่เจอ นะครับเนี่ยสร้างผลเสียหายแล้ว 19% แล้วก็เนี่ย ก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับยังแรงยังตอหลบตอแหลยังไงก็แรงอย่างนั้นนะครับเคาน์เตอร์ก็ยังแรงอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ ยังเป็นบัวขาวคนดีคนเดิมที่เรารู้จักกันอยู่นะครับ ก็เพิ่มเติมคือความโหดนะครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยชอบน้ำกับดิน ไม่รู้สิ มันเหมือนโบบิทมั้ง ปกติคือน้ำกับดินข้อดีคือการมันสามารถทำ damage ธาตุน้ำด้วยกันเองได้ค่อนข้างดีนะครับ ค่อนข้างดีแล้วก็แต่ผมชอบอันเก่ามากกว่าตรงที่มันทำ damage ธาตุลม เพราะเป็นน้ำไฟมานี่เป็นน้ำดิน อันนี้ก็มันก็ดีในกรณีที่เจอธาตุน้ำด้วยกันเองนะครับเหนียวด้วยกันเอง แต่คือจริงๆก็ต่อยทะลุ defense เกือบหมดปะวะ ก็คือแบบต่อยยังไงก็เกือบไส้แตกอยู่แล้วนะแต่ดีที่เคาน์เตอร์ไม่ทะลุ defense เลยนะ ถ้าเคาน์เตอร์ทะลุ defense ได้อีก208 28%นี่คงไม่ต้องเล่นแล้วนะครับ มาดูที่สุดอ่ะเนี่ยเห็นไหม268เลยนะ อันนี้ก็มีโอกาสหลบหลีกเพิ่มขึ้น 30%นะครับ แล้วก็ เนี่ย มีโอกาสต่อย 59% 59% จริงผมว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่สูงนะ 59% แต่ถ้ามันขึ้นสัก60กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย อันนั้นสูงจริงสูงเกมนี้สูงเลยแหละ นะครับ ก็ มันเป็นของกดอีกทีชอบจังเลยแต่ก่อนมันจะขึ้นแบบปึ๊ดแล้วค่อยโหลด อันนี้คือกดปุ๊บแล้วขึ้นเลยนะผมชอบ แต่อันนี้คือไอ้ระดับไอ้ท้าทายระดับสูงเนี่ยผมไม่รู้มันแตกต่างกันยังไง มันเป็นแบบใบท้าทายเพิ่มหรือเปล่า มันน่าจะเป็นใบท้าทายเพิ่มเนาะแล้วก็อันนี้น่าจะรีตอน4 ทุ่มนะครับ แล้วก็ ผมคงไม่เปิด2009ให้ดูหรอก <laughs> ผมว่ามันไร้สาระไม่ดวงผมไม่ดีด้วย เก็บไว้ทำอย่างอื่นดีกว่านะครับเก็บไว้ซื้อคิตตันไว้ทำตัวดีกว่า โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับยังไงถูกใจก็กด subscribe ไปติดตามคลิปใหม่ๆไว้แล้วกันนะครับ ถ้ามีอะไรก็สอบถามได้นะครับ ส่วนวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันครับ สวัสดีครับผม